สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกันอีกแล้วค่ะ กับร้านลานคามผู้ไทยสกลนครนะคะเนาะมื้อนี้ค่ะ สาวผู้ไทยสิมาต้มอีกสีหนึ่งเฮอเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่เลยค่ะ เป็นแก่นฝางเด้อนะคะ แก่นฝางค่ะแซมาแล้ว3คืนนะคะเนาะแซมาแล้ว3คืน แก่นฝางจะให้เป็นสีชมพูเด้อพี่ๆค่ะเนาะรอติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ หลังจากที่เฮาแซเสร็จแล้วเนาะ3มื้อค่ะเฮาก็เอาขึ้นมาตั้งเลยค่ะ ตั้งเตาเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะเฮาใส่หม้อต้มแบบนี้เด้อค่ะ ของสาวผู้ไทยคือสีสะดวกใส่แบบนี้เนาะแล้วก็ แก่นฝางไซส์อยู่ประมาณ5กิโลค่ะ ต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ อันนี้เราจะต้มประมาณ1ชั่วโมงค่ะนะคะเนาะ หลังจากที่เราต้มแล้วนะคะ พอต้มได้สักพักเนาะคือน้ำมันเริ่มร้อนนะคะเนาะพอน้ำเริ่มร้อนแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ พี่ๆค่ะเนาะสาวผู้ไทยกับสีเตรียมสารส้มค่ะ ตัวนี้สารส้มจะช่วยในเรื่องของการดึงสีออกจากแก่นฝางนะคะ ตัวนี้เราจะใช้ไปอยู่ประมาณ3ขีดนะคะ3ขีดเนาะ นี่นะคะเอาลงไป สารส้ม3ขีดเด้อนะคะ สารส้ม3ขีดต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ เกลือ1กรัมค่ะ เกลือ1กรัม ฮ้อนนะคะฮ้อนนะคะ หลังจากนั้นก็เฮาก็คนค่ะ คนจนสารส้มละลาย แล้วก็ทิ้งไว้จนน้ำเดือดก็คือเราค่อยมาแยกน้ำแยกกากแล้วก็ย้อมนะคะ นะคะ หลังจากที่เราต้มไปแล้วนะคะ ครึ่งชั่วโมงได้เนาะเราก็นี่ค่ะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะตักน้ำให้ดูเห็นไหมคะ สีงามมาก นะคะ จากแก่นฝางเนาะหลังจากนั้นค่ะเฮากะสิมาแยกน้ำแยกกากนะคะ ตักกากออกเด้อพี่น้องค่ะ นี่นะคะ อันนี้ไม่ได้ทิ้งนะ หลังจากที่แยกน้ำแยกกากเสร็จค่ะ ตัวนี้พรุ่งนี้เราจะเอาไปตากแดดใช้ต่อได้อีกเด้อพี่ๆค่ะเนาะ ตักออกให้หมดเด้อค่ะ นี่นะคะหลังจากที่ได้น้ำย้อมเรียบร้อยแล้วจากแก่นฝางเนาะนี่ค่ะสาวผู้ไทยก็เตรียมผ้าไว้นะคะมื้อนี้เตรียมไว้อยู่ประมาณ7ชิ้นค่ะ7ชิ้นนี้คือเราจะเอาลงไปนี่เลยเนาะเอาลงไปแช่เลยนะคะ เอาลงไปแช่เลย เอาลงพร้อมกันเด้อนะคะ เอาลงพร้อมกันแล้วก็ เฮาก็สิไปตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟจนน้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดนับจากน้ำเดือดไป30 นาทีนะคะ แล้วเราก็เอาโป่งลงมาแล้วก็แช่ข้ามคืนไว้เลยค่ะ มื้ออื่นเราจังเอาออกมาฟิกน้ำปูนนะคะ เอาลงไปเลย นะคะ สำหรับการย้อมแก่นฝางนะคะ ก็ขั้นตอนทุกขั้นตอนเนาะที่สาวผู้ไทยเฮ็ดให้เบิ่งนะคะเนาะ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอติดตามรับชมได้เลยวันพรุ่งนี้เนาะ ยังไงนะคะพี่ๆขา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ ลานคามภูไทสกลนครเด้อนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวผู้ไทยนำแน่นะคะเนาะ มาตั้งใจได้ค่ะ นี่ตั้งใจอีหลีได้ในมืดค่ำก็บ่ได้เซานะคะนะ อย่าลืมเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ซอยสาวผู้ไทยแหน่เด้อค่ะ ลานคามภูไทสกลนครนะคะ